ท่านนายกอนุทินก็ได้ไปหารือสมาคมธนาคารไทยนะครับเร่งแก้หนี้เพิ่มสภาพคล่องให้กับ เอส เอ็ม อี ฟื้นการเป็นผู้นำเศรษฐกิจของภูมิภาคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะสำหรับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไปพร้อมกับทีมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะครับได้ไปพบหารือกับนายพยงศรีวานิช ประธานสมาคมธนาคารไทยนะครับไปหารือในหัวข้อฝ่าวิกฤตพลิกอนาคตเศรษฐกิจไทยโดยพลวัตไม่โดยก็ไปหารือความร่วมมือในการแก้ปัญหาหนี้สินประชาชนหนี้ เอส เอ็ม อี หนี้ครัวเรือนการได้ข้อความร่วมมือสมาคมธนาคารไทยนะครับในการผ่อนปรนหรือว่าเร่งเสริมสภาพคล่องให้กับ เอส เอ็ม อี เทวามีศักยภาพ ในขณะที่ผู้ประกอบการเองก็ต้องพัฒนาศักยภาพเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าก็ต้องดีขึ้นนะครับต้นทุนต้องต่ำลงรัฐบาลจะช่วยเหลือในการเพิ่มช่องทางการตลาดแบบไม่ยึดติดกับตลาดเดิมๆนะเพื่อให้สามารถไปแข่งขันกับตลาดโลกแต่ว่ามีการพัฒนาไปอย่างมากได้และก็ตอนนี้ก็ยังต้องโซ่กันนะรวมถึงการแข่งขันกับภูมิภาคด้วยต้องเร่งพัฒนาศักยภาพของประเทศให้สามารถกลับมาเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มั่นใจว่าทีมเศรษฐกิจและก็สมาคมธนาคารไทยนี้จะนำการหารือในหุ้นนี้ไปสู่การปฏิบัติให้เร็วที่สุดเลยนะครับ
อืม อืมค่ะ